สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจพร้อมกับ เอฟ ซี เสียนนท์และ เอฟ ซี ลุงอ้วนชวนคุย สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดและมาเล่า เรื่องซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราคือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตั้งแต่น้องได้เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อย ครบรอบสองปีเมื่อ สิบสี่ มกรา เป็นที่เรียบร้อย น้องก็ได้รับ <coughs> พวงมาลัยพวงใหญ่ จาก พ่อโจ และ แม่นุช เมื่อคืนนี้ ที่ทำการแสดงอยู่ที่ จังหวัดหนองคาย รู้สึกว่า คนมาให้กำลังใจ ทั้งฝั่งลาว และ ฝั่งไทย เป็นจำนวน มาก นับหมื่น รู้สึกว่า <coughs> ภูมิใจกับ น้อง เป็นอย่างมาก และสำหรับค่ำคืนนี้ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะมาทำการแสดงอยู่ที่ บ้านสะแบง ตำบลสะแบง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เมื่อมาถึงทีมงานมาถึงก็ สถานที่ทำการแสดง ศาสตร์เสือ มาปูรอแล้วสำหรับหมู่บ้านนี้ ถือว่าสุดยอดมาก ตอนเย็นก็คงจะ ไม่แพ้อยู่ที่จังหวัดหนองคาย และผมก็ขอ เรียนเชิญ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง มาให้กำลังใจ เยอะๆนะครับสำหรับ ค่ำคืนนี้อยู่ที่ บ้านสะแบง ตำบลสะแบง <coughs> อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี สำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ